Airbus เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ที ดับเบิลยู TwinStar เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเครื่องยนต์คู่ขนาดเบาที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากตระกูล Écureuil ของฝรั่งเศส โดยมีจุดเด่นสำคัญคือความปลอดภัยจากการใช้เครื่องยนต์คู่ ความคล่องตัวสูงและต้นทุนการใช้งานที่เหมาะสมทำให้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในภาคพลเรือน หน่วยงานรัฐและงานเฉพาะทางหลายประเภทแม้ว่าแบบ เอ เอส สามห้าห้า จะเริ่มพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่รุ่น เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ที ดับเบิลยู TwinStar ถือเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์และทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของสายการผลิตนี้ โดยได้รับการปรับปรุงทั้งด้านเครื่องยนต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และสมรรถนะการบินให้สอดคล้องกับมาตรฐานการบินสากลในยุคใหม่ แนวคิดหลักขององค์การพัฒนา เอ เอส สามห้าห้า คือการนำโครงสร้างที่พิสูจน์แล้วของ เอ เอส สามห้าศูนย์ เครื่องยนต์เดี่ยวมาปรับให้เป็นแบบเครื่องยนต์คู่ เพื่อเพิ่มระดับความปลอดภัยในการบิน โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องบินเหนือพื้นที่เมืองหนาแน่น พื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ทะเลรุ่น เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ใช้เครื่องยนต์ Turbomeca Arrius หนึ่ง เอ็น จำนวน สอง เครื่องซึ่งมีประสิทธิภาพสูงประหยัดเชื้อเพลิงและให้กำลังที่เพียงพอแม้ในสภาพอากาศร้อนหรือพื้นที่สูง เครื่องยนต์ทั้งสองถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล และยังสามารถรองรับการบินต่อไปได้อย่างปลอดภัยในกรณีที่เครื่องยนต์เครื่องหนึ่งขัดข้อง ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สำคัญของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ โครงสร้างลำตัวของ เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ผสมผสานระหว่างโลหะผสมและวัสดุคอมโพสิต ทำให้มีอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ดีเยี่ยม โรเตอร์หลักแบบ สาม ใบพัดได้รับการออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการบินและความสบายให้กับผู้โดยสาร ขณะที่โรเตอร์หางแบบเฟเนสตรอน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Airbus Helicopter ช่วยเพิ่มความปลอดภัยลดเสียงและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมทิศทาง โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ต้องการความแม่นยำสูง ห้องนักบินของ เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและมองเห็นได้ชัดเจน กระจกบานใหญ่รอบทิศทางช่วยให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยม เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการการสังเกตการณ์ เช่นงานตำรวจงานลาดตระเวนหรือการค้นหาและกู้ภัยระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบอนาล็อกดั้งเดิมหรืออัปเกรดเป็นระบบที่ทันสมัยมากขึ้นตามความต้องการของผู้ใช้งาน รวมถึงระบบนำร่องระบบสื่อสารและอุปกรณ์ช่วยการบินในสภาพอากาศเลวร้าย ในด้านสมรรถนะการบิน เอ เอส สามห้าห้า เอ็น มีความเร็วเดินทางที่เหมาะสมระยะบินไกลและความสามารถในการขึ้นลงในพื้นที่จำกัดได้ดี ทำให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลาย ตั้งแต่งานขนส่งผู้โดยสารระดับ วี ไอ พี งานแพทย์ฉุกเฉินงานฝึกนักบินไปจนถึงภารกิจด้านความมั่นคงความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารได้หลายที่นั่งพร้อมสัมภาระ ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างขนาด ประสิทธิภาพ และค่าใช้จ่าย การใช้งาน เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ในหลายประเทศแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์มนี้ หน่วยงานตำรวจและกองกำลังความมั่นคงนิยมใช้ในภารกิจลาดตระเวนทางอากาศ การติดตามยานพาหนะและการสนับสนุนภาคพื้นดินในขณะที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินใช้สำหรับการลำเลียงผู้ป่วยอย่างรวดเร็วจากพื้นที่ห่างไกลไปยังโรงพยาบาลใหญ่ ความสามารถในการบินด้วยเครื่องยนต์คู่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ ในภาคเอกชน เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ยังได้รับความนิยมในงานเช่าเหมาลำ การบินธุรกิจและการฝึกอบรมนักบินขั้นสูงเนื่องจากมีลักษณะการควบคุมที่เสถียร ตอบสนองดีและมีระบบความปลอดภัยที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้การบินเฮลิคอปเตอร์เครื่องยนต์คู่ นักบินที่ผ่านการฝึกกับ เอ เอส สามห้าห้า เอ็น สามารถต่อยอดไปยังเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่และซับซ้อนกว่าได้ง่าย ด้านการบำรุงรักษา เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ถูกออกแบบให้ดูแลรักษาได้ไม่ยุ่งยากมากนัก โครงสร้างและระบบต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ง่ายลดเวลาหยุดซ่อมและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน Airbus Helicopter ยังมีเครือข่ายการสนับสนุนอะไหล่และการฝึกอบรมทั่วโลก ทำให้ผู้ใช้งานสามารถมั่นใจได้ในระยะยาว แม้ว่าการผลิตรุ่นนี้จะยุติลงแล้ว แต่ยังคงมีการใช้งานอย่างแพร่หลายและมีอะไหล่รองรับอย่างต่อเนื่อง ในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้นและภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ภูเขาป่าไม้ไปจนถึงเขตเมืองหนาแน่นเครื่องยนต์ Arrius หนึ่ง เอ็น ให้สมรรถนะที่เสถียรแม้ในอุณหภูมิสูง ขณะที่โครงสร้างและระบบระบายความร้อนถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนักต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาในภาพรวม Airbus เอ เอส สามห้าห้า เอ็น TW TwinStar ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การบินแบบโรเตอร์ของยุโรปและของโลก เป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบที่เน้นความปลอดภัย ความอเนกประสงค์และความคุ้มค่าแม้จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่ทันสมัยกว่าเข้ามาแทนที่ แต่ เอ เอส สามห้าห้า เอ็น ยังคงได้รับการยอมรับในฐานะแพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้ และยังคงปฏิบัติภารกิจอยู่ในหลายประเทศจนถึงปัจจุบัน ความสำเร็จของรุ่นนี้สะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบของ Airbus Helicopter ที่มุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานจริงในทุกมิติ ทั้งด้านเทคนิคเศรษฐศาสตร์และความปลอดภัยในการบิน